สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อค่อนข้างเป็นที่สนใจในสังคมไทยนะครับ เกี่ยวกับความเชื่อศรัทธา แล้วก็การตีความคำสอนทางพุทธศาสนา
ค่ะ เรื่องที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่พอสมควรเลย
ใช่ครับ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่พระภิกษุรูปหนึ่ง คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล และก็แนวคิดพุทธวจนะที่ท่านเผยแผ่
อืม เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากนะคะ มันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่างในสังคมเรา โดยเฉพาะเรื่องศรัทธาในยุคนี้
ครับ ที่บางทีศรัทธาก็มาพร้อมกับคำถามข้อกังขาต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาคุยกันหลาย ๆ แง่มุมเลยค่ะ ตั้งแต่ที่มาของคำว่าพุทธวจนะเอง เส้นทางของพระอาจารย์คึกฤทธิ์
อือฮึ
แล้วก็ประเด็นที่เอ่อเป็นเรื่องใหญ่โตคือวิวาทะเรื่องปฏิโมกข์หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ
ครับ เรื่องนั้นดังมาก
ค่ะ จนมีมติมสออกมา แล้วก็ล่าสุดเลยก็คือเรื่องคลิปเรื่องข้อกล่าวหาด้านการเงินต่างๆที่เพิ่งเป็นข่าวไป
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้รอบด้านที่สุดนะครับ ว่าแนวคิดนี้คืออะไร มีที่มาที่ไปแบบไหนทำไมถึงมีทั้งคนศรัทธาแล้วก็มีทั้งข้อขัดแย้ง
ค่ะ จากข้อมูลที่เรามีเพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆกันไปเลย
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำว่าพุทธวจนะก่อนเลยดีไหมครับ ว่าจริง ๆ แล้วคืออะไรกันแน่
ได้ค่ะ พุทธวจนะเนี่ยอ่านว่าพุทธวจนะ ถ้าแปลตรงตัวเลยก็คือคำพูดของพระพุทธเจ้า
คำพูดของพระพุทธเจ้า
ใช่ค่ะ หัวใจหลักเลยนะคะ คือการให้ความสำคัญสูงสุดกับคำสอนที่เชื่อว่ามาจากพระโอษฐ์ของพระองค์โดยตรง
อ๋อ คือเอาเฉพาะที่พระพุทธเจ้าพูดจริง
ประมาณนั้นค่ะ ซึ่งหลักๆก็คือเนื้อหาในส่วนที่เรียกว่าพระสูตรหรือสุตตันตปิฎกที่เป็นเหมือนบันทึกคำเทศนาของพระองค์
ๆ นั่นก็หมายความว่า แนวทางนี้ก็จะแบบว่า ลดความสำคัญของคัมภีร์รุ่นหลังๆ ลงไป อย่างพวกอรรถกถา ฎีกาที่มาอธิบายทีหลัง
ถูกต้องค่ะ มุมมองคือเชื่อว่าคำสอนดั้งเดิมเนี่ยบริสุทธิ์แล้วก็เพียงพอแล้วสำหรับการปฏิบัติเพื่อพ้นทุกข์
อืม
แต่ถามว่าแก่นคำสอนต่างจากเถรวาททั่วไปไหม ก็อาจจะไม่ได้ต่างมากนะคะ แต่จะเน้นย้ำพิเศษบางเรื่อง
เช่นเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็อย่างเช่น หนึ่งคือศรัทธาในพระตถาคตมากๆ สองคือต้องศึกษาจากคำของพระองค์โดยตรง สามคือยึดพระธรรมวินัยเป็นศาสดาแทนหลังจากที่พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว
ตามที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้
ใช่ค่ะ แล้วก็สี่คือเน้นปฏิบัติอานาปานสติ คือการตามดูลมหายใจ ซึ่งเป็นวิธีที่พระองค์ทรงปฏิบัติแล้วก็ทรงยกย่องมาก
สรุปง่ายๆก็คือ ฟังคำสอนตรง จำ แล้วก็ปฏิบัติ โดยเน้นอานาปานสติกับมรรคแปด
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
และผู้ที่ทำให้แนวคิดพุทธวจนะนี้แพร่หลายมากๆ ก็คือพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสธิพโล แห่งวัดนาป่าพง อยากทราบพื้นเพท่านนิดนึงครับ อะไรเป็นจุดเปลี่ยนให้ท่านมาทางนี้
ค่ะ ท่านชื่อเดิมคือคึกฤทธิ์โชติวิกุล เกิดปี สองพั ห้าร้อยหก โปรไฟล์เดิมก่อนบวชนี่น่าสนใจมากนะคะ
ครับ
ท่านจบเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสอง นายร้อยจปรรุ่น สามสิบสาม เป็นวิศวกรเครื่องกลด้วยนะคะ รับราชการทหารยศสุดท้ายคือพันตรี
โอ้โห
แถมยังเคยได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา แล้วก็จบโทรัฐศาสตร์จุฬาอีก
ไม่ธรรมดาเลยครับ แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนล่ะครับ
จุดเปลี่ยนจริงๆ น่าจะเริ่มตั้งแต่ตอนเรียนเตรียมทหารปีหนึ่งเลยค่ะ ตอนนั้นคุณแม่พาท่านไปบวชระยะสั้นๆ เดือนหนึ่ง กับหลวงพ่อชา สุภัทโท ที่วัดหนองป่าพงอุบล
อ๋อ วัดหนองป่าพงนี่เอง
ค่ะ การบวชครั้งนั้นแบบว่าจุดประกายศรัทธาในตัวท่านมากๆ กลับมาก็เริ่มรักษาศีลห้า แล้วก็กลับไปวัดทุกปิดเทอมเลย
ติดใจในการปฏิบัติ
ใช่ค่ะ และพอเรียนจปรปีสี่ก็ได้บวชอีกครั้ง คราวนี้ล่ะค่ะที่ท่านตั้งจิตอธิษฐานต่อหน้าหลวงพ่อชาเลยว่าจะกลับมาบวชตลอดชีวิตหลังจากใช้ชีวิตทางโลกไปแล้วสิบปี
และท่านก็ทำตามนั้นจริง
จริงๆค่ะ พอทำงานครบสิบปี บวกกับช่วงนั้นหลวงพ่อชาก็มรณภาพไปแล้ว ท่านก็เกิดความรู้สึกแบบเบื่อหน่ายทางโลกนะคะ รู้สึกชีวิตฆราวาสมันไม่มีแก่นสารอะไร
ๆ อืม
ก็เลยตัดสินใจบวชเลย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่สำนักสงฆ์บุญญาวาสชลบุรี ซึ่งก็เป็นสาขาของวัดหนองป่าพง
ครับ แล้ววัดนาป่าพงที่กลายเป็นศูนย์กลางพุทธวจนะนี่แหละครับ มาได้ยังไง
แล้วหลังจากบวชแล้ว ท่านก็ธุดงค์มาเรื่อยๆ จนมาพักที่นาของโยมแม่ท่าน แถวลำลูกกา คลองสิบ ปทุมธานี
อ๋อใกล้ๆกรุงเทพ
ใช่ค่ะ แล้วก็ค่อยๆ พัฒนาตรงนั้นขึ้นมาจนจดทะเบียนเป็นวัดนาป่าพงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตั้งใจให้เป็นศูนย์กลางเผยแผ่พุทธวจนะโดยเฉพาะเลย
แล้วท่านก็ใช้สื่อสมัยใหม่เยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ทั้งหนังสือ ซีดี ไฟล์เสียง คลิปวิดีโอ เว็บไซต์ YouTube คือทำทุกช่องทาง ทำให้แนวคิดนี้มันกระจายไปเร็วมากจริงๆ
ครับ ก็เลยเกิดเป็นเครือข่ายวัดสาขากลุ่มผู้ศรัทธาขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ แล้วก็นำมาสู่สติกเกอร์ พุทธวจนะหรือตถาคต ที่เราเห็นติดท้ายรถกันเยอะ
อ๋อ อันนั้นคือมาจากทางวัดหรือลูกศิษย์
ๆ มาจากทางมูลนิธิแล้วก็ลูกศิษย์ค่ะ จัดทำขึ้นมาเหมือนเป็นธรรมทานเคลื่อนที่ เตือนสติคนอื่นด้วย ประกาศให้คนรู้จักคำนี้ด้วย แล้วก็สร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันด้วย
เป็นกลยุทธ์การสื่อสารที่ได้ผลดีทีเดียว แต่ว่าความโด่งดังแล้วก็แนวทางที่อาจจะดูแตกต่างเนี่ย ก็ดูเหมือนจะนำไปสู่ความขัดแย้งเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องใหญ่เลยคือ ปาติโมกข์
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นจุดขัดแย้งใหญ่เลย เริ่มชัดเจนขึ้นมาช่วงประมาณปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสอง
ครับ
คือตอนนั้นก็เริ่มทราบกันแล้วว่า ทางวัดนาป่าพงเนี่ย พระอาจารย์คึกฤทธิ์ท่านสวดปาติโมกข์แค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ
ร้อยห้าสิบ ข้อ ไม่ใช่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่ค่ะ ท่านทำแบบนี้มา แปด ปีแล้ว โดยท่านอ้างอิงจากพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับสยามรัฐ ที่แปลข้อความตอนหนึ่งไว้ว่า สิกขาบท หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้วน
อ๋อมีคำว่าถ้วนอยู่
ใช่ค่ะ ซึ่งมันขัดกับแนวปฏิบัติของคณะสงฆ์ไทยส่วนใหญ่ ที่ยึดตามพระวินัยปิฎกว่ามี สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อมาตลอด
อืม เรื่องนี้ต้องกระทบกับวัดต้นสังกัดเดิมอย่างวัดหนองป่าพงแน่ ๆ เลยใช่ไหมครับ
กระทบแรงเลยค่ะ เพราะเป็นวัดสายปฏิบัติเหมือนกัน ทางวัดหนองป่าพงก็มีมติเลยนะคะ ว่าให้ท่านกลับมาปฏิบัติให้เหมือนเดิม คือสวด สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ ให้เวลาปีหนึ่ง
แล้วท่านยอมไหมครับ
ท่านไม่ยอมค่ะ ยืนยันแนวทางเดิม ทางวัดหนองป่าพงก็ส่งพระผู้ใหญ่มาคุย มาเตือนถึง สาม ครั้ง แต่ก็ไม่เป็นผล
อืม
สุดท้าย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม วัดหนองป่าพงก็เลยประกาศตัดวัดนาป่าพงออกจากการเป็นวัดสาขาเลยค่ะ ให้เหตุผลว่าไม่เคารพมติสงฆ์หมู่ใหญ่
ก็คือแตกหักกันไปเลย มีข้อสังเกตด้วยไหมครับว่า ตอนแรกวัดนาป่าพงอาจจะเคยใช้ชื่อวัดหนองป่าพง ช่วยสร้างความน่าเชื่อถือ
ก็มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนั้นค่ะ ว่าช่วงแรก ๆ อาจจะมีการอ้างอิงถึงวัดหนองป่าพงอยู่บ้าง ซึ่งก็ช่วยในเรื่องความศรัทธาได้พอสมควร
เข้าใจครับ ประเด็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กับ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อนี่ มันดูเป็นการตีความตัวบทล้วนๆเลยนะครับ มีนักวิชาการอย่างท่านปอประยุตโต ท่านว่ายังไงบ้างครับเรื่องนี้
โอ้ ท่านปอประยุตโตวิเคราะห์ไว้ละเอียดมากค่ะ ท่านชี้ไปที่ต้นฉบับบาลีเลย
ครับ บาลีว่ายังไงครับ
บาลีมีคำความว่า สาธิกมิธรรมพันเตทิยถาสิกขาปดสตัง ธรรมที่สำคัญคือสาธิกัง
สาธิกัง
ค่ะ ซึ่งในฉบับหลวงพศ สองพันห้าร้อย ที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์อ้างอิงเนี่ยแปลว่าถ้วน
ครับ
แต่ท่านปอชี้ว่าคำว่าสาธิกังเนี่ยมันมาจากสะที่แปลว่าพร้อมด้วย บวกกับอธิกะที่แปลว่า ยิ่งหรือเกิน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันควรจะแปลว่า พร้อมด้วยส่วนที่เกิน มีข้อที่มากขึ้น หรือมีเศษ ไม่ใช่ถ้วนค่ะ
แปลว่าประโยคนี้จริงๆ ควรจะแปลว่า สิกขาบท หนึ่งร้อยห้าสิบ พร้อมด้วยส่วนที่เกิน หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีเศษอย่างนั้นหรอครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย คือไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป๊ะๆ
แปลว่าการแปลว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้วนในฉบับหลวงนั้น อาจจะเอ่อคลาดเคลื่อน
ท่านปอองก็มองว่าอาจจะเกิดจากความพลั้งเผลอหรือเข้าใจผิดไปนะคะ แล้วท่านก็เปรียบเทียบกับฉบับแปลอื่นๆด้วย
ฉบับอื่นแปลว่ายังไงครับ
อย่างฉบับมหามกุฏก็แปลว่า สิกขาบทที่สำคัญ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี้ หรือถ้าเป็นฉบับแปลต่างประเทศเลย อย่างพม่าศรีลังกา หรือฉบับภาษาอังกฤษของสมาคมบาลีปกรณ์ พี ที เอส เนี่ย ทุกฉบับแปลไปในทางเดียวกันหมดเลยค่ะ คือ more than one hundred fifty rules หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าข้อ
โอ้โห ชัดเจนเลยนะครับ แสดงว่าความเข้าใจในระดับสากลคือมันเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ
ถูกต้องค่ะ มันชี้ให้เห็นเลยว่าการยึดแค่คำแปลฉบับเดียว โดยเฉพาะฉบับแปลภาษาไทยเนี่ย มันเสี่ยงมาก ควรต้องกลับไปดูบาลีเป็นหลัก
ครับ แล้วท่านปอมีข้อสังเกตอะไรอีกไหมครับ
มีค่ะ ท่านตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก คือท่านบอกว่าการแปลพระไตรปิฎกเป็นไทยเนี่ย ส่วนใหญ่คนแปลก็ต้องอาศัยคัมภีร์อรรถกถา ช่วยตีความคำยากๆอยู่ดี
อืม
ทีนี้การที่แนวทางพุทธวจนะปฏิเสธอรรถกถา แต่ดันไปเชื่อถือคำแปลไทย ซึ่งคนแปลก็อาจจะอิงอรรถกถามาเนี่ย มันก็ดูย้อนแย้งนิด
เออ จริงด้วยครับ เป็นประเด็นที่น่าคิด
ๆ นอกจากนี้ท่านยังให้หลักพิจารณาเชิงเหตุผลไว้อีก สี่ ข้อด้วยค่ะ
มีอะไรบ้างครับ สี่ ข้อนั้น
ข้อแรกคือด้านเวลาค่ะ พระพุทธเจ้าท่านบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเรื่อยๆ ตามเหตุการณ์ การที่ท่านเคยตรัสถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อ ไม่ได้แปลว่าหลังจากนั้นห้ามมีเพิ่มอีก
ก็จริงครับ ไม่มีหลักฐานว่าหยุดแค่นั้น
ข้อ สอง ด้านจำนวน ถ้ามีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จริง ๆ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อนั้น ข้อไหนไม่ใช่ มันไม่มีเกณฑ์บอกชัดเจน
นั่นสิครับ จะคัดเลือกยังไง
ข้อ สาม ด้านผลดีผลเสีย การตัด เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่ถือกันมาออกไปเนี่ย มันมีผลเสียอะไรไหม แล้วการคงไว้มันมีผลดีไหม ถ้าไม่มีเหตุผลดีพอ ทำไมต้องตัด
อืม ก็เป็นคำถามที่ดี
และข้อ สี่ ด้านความแน่ใจค่ะ ถ้าถือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อ อย่างน้อยก็ชัวร์ว่ามันครอบคลุม หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อแน่ ๆ แต่ถ้าถือแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะเผลอไปตัดข้อที่สำคัญจริง ๆ ออก หรือไปเอาข้อที่ไม่ใช่มารวมก็ได้
ทำให้ความเสี่ยงมันน้อยลงถ้าถือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด
ใช่ค่ะ สรุปคือท่านปอปยุตโตมองว่าการยึด หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อตั้งแต่ต้นของพระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ย มันมีจุดอ่อนทั้งทางหลักฐานและเหตุผลค่ะ
ฟังดูมีน้ำหนักมากครับ แล้วสุดท้ายเรื่องนี้จบยังไงในระดับคณะสงฆ์ครับ มติมสออกมาว่ายังไง
ตอนนั้นประชุมกันวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ มติออกมาแนวประนีประนอมนะคะ
คือยังไงครับ
คือไม่เอาผิดพระอาจารย์คึกฤทธิ์ค่ะ มสมองว่าท่านอาจจะไม่ได้มีเจตนาบิดเบือน แต่เกิดจากความเข้าใจคลาดเคลื่อน อ่านข้อมูลคนละเล่มอะไรแบบนี้
อ๋อ ไม่ได้ลงโทษ
ค่ะ แต่ขณะเดียวกันมสก็ยืนยันหลักการเดิมนะคะ ว่าคณะสงฆ์ไทยทั้งประเทศเนี่ยควรจะสวดปาติโมกข์ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อตามพระวินัยปิฎกเหมือนเดิม
อือหือ
แล้วก็มอบหมายให้เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ไปช่วยชี้แนะให้วัดนาป่าพงปรับแก้ แล้วก็ออกประกาศมสให้ทุกวัด ยึดแนวทาง สองร้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อเป็นทิศทางเดียวกัน
ก็คือยืนยันบรรทัดฐาน สองร้อยยี่สิบเจ็ด ข้อแต่ไม่ลงโทษโดยตรง เป็นการประนีประนอมไป
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ทีนี้พอเรื่องปาติโมกข์เหมือนจะซาซาลงก็มีประเด็นอื่นตามมาอีกใช่ไหมครับ โดยเฉพาะเรื่องทางโลก เรื่องคดีความ
ใช่ค่ะ มีคดีความเกิดขึ้นช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับ
มีอดีตลูกศิษย์ท่านหนึ่งชื่อคุณจักกฤษทรัพย์ไพศาล กับพวกอีกคนหนึ่งรวมเป็นสองคน ยื่นฟ้องพระอาจารย์คึกฤทธิ์กับพวกอีกสองคนรวมเป็นสามคน
ฟ้องเรื่องอะไรครับ
ข้อหาฉ้อโกงค่ะ กล่าวหาว่าฉ้อโกงเงินบริจาคทั้งเงินค่าพิมพ์หนังสือ แล้วก็เงินซื้อที่ดินข้างๆวัดรวมมูลค่าที่อ้างนี้กว่า ห้าร้อยสิบห้า ล้านบาทเลยนะคะ
โห ตัวเลขสูงมาก แล้วทางพระอาจารย์ว่าไงครับ
ท่านก็ปฏิเสธมาตลอดค่ะ บอกว่าไม่ได้ฉ้อโกง
แล้วคดีนี้จบยังไงครับ ผลเป็นยังไง
ขอถอนฟ้องทั้งหมดเลย
อ้าว ถอนฟ้องเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ค่ะ เขาแถลงต่อศาลนะคะว่าพอไปตรวจสอบพยานหลักฐานดูดีๆแล้ว ก็เชื่อว่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ได้ทำผิดฐานฉ้อโกงจริงตามที่ฟ้องไป ความผิดมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงก็เลยขอถอนฟ้อง แล้วก็ถอนเรื่องร้องเรียนอื่นๆทั้งหมดด้วย
เหรอครับ แปลกดีเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็มีการทำพิธีขอขมากันที่ศาลจังหวัดธัญบุรีด้วยนะคะ ตอนเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อหน้าสื่อเลย คดีก็เลยยุติไป ท่านก็พ้นข้อกล่าวหานี้ไป
ก็ถือว่าเคลียร์ไปได้เรื่องหนึ่งแต่ว่าล่าสุดเลยมันมีประเด็นร้อนๆขึ้นมาอีกจากในโซเชียลมีเดีย
ใช่ค่ะ สดๆร้อนๆเลย เมื่อกลางเดือนกันยายนปี หกแปด ที่ผ่านมานี้เอง
เกิดอะไรขึ้นครับ
มีเพจ Facebook ชื่ออีซ้อขยี้ข่าวนะคะ เขาโพสต์คลิปวิดีโอ
ครับ คลิปเกี่ยวกับอะไรครับ
เลือกซื้อของในร้าน ร้านนั้นดูคล้ายๆร้านเครื่องประดับอยู่ที่ต่างประเทศ
โห
แล้วแคปชั่นของเพจก็เขียนในทำนองว่า โรแมนติกมาก ปิ๊ปปี้กับมิมิควงคู่ช้อปปิ้งต่างประเทศ อะไรแบบนี้ค่ะ
แค่ภาพก็คงทำให้คนวิจารณ์เยอะแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ เพจเขายังโพสต์ข้อมูลเพิ่มอีก อ้างว่ามีการโอนเงินก้อนใหญ่เลย จากพระอาจารย์คึกฤทธิ์ไปให้สีกาคนนี้ที่อยู่ที่เยอรมนี
เท่าไหร่ครับ
ยอดเงินที่เพจอ้างคือกว่า สิบสองจุดสอง ล้านบาทค่ะ แล้วก็ยังตั้งข้อกล่าวหาทำนองว่าอาจจะใช้สีกาคนนี้เป็นศูนย์กลางในการจัดการ หรืออาจจะถึงขั้นฟอกเงินบริจาคของวัดสาขาในเยอรมนีด้วย
โอ้โห ข้อกล่าวหาเรื่องเงินนี้หนักมากนะครับ ปฏิกิริยาสังคมเป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องล่าสุดนี้
รุนแรงมากค่ะ คือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์นี่หนักเลย คนจำนวนมากก็แสดงความผิดหวัง ตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของภาพในคลิปก่อนเลย
ครับ เรื่องความสำรวม
ใช่ค่ะ แล้วก็ลามไปถึงเรื่องความโปร่งใสของการเงิน ข้อกล่าวหาเรื่องฟอกเงินเนี่ยแม้จะยังเป็นแค่ข้อกล่าวหานะคะ ยังไม่มีการพิสูจน์อะไร แต่ภาพลักษณ์ที่ออกมามันกระทบศรัทธาคนเยอะมากจริง
เกิดความเคลือบแคลงสงสัย
ๆ ใช่ค่ะ คอมเมนต์แรงๆก็เยอะทำนองว่าสอนคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตัวเองทำไมทำแบบนี้ไม่ละอายหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ฟังดูแล้วเส้นทางของเรื่องนี้มันซับซ้อนมากนะครับ จากจุดเริ่มต้นที่พยายามจะกลับไปหาคำสอนบริสุทธิ์ที่เรียกว่าพุทธวจนะ
ค่ะ
มาสู่การเผชิญหน้ากับการตีความพระวินัยที่แตกต่าง เรื่องปาฏิโมกข์จนมาถึงเรื่องทางโลก คดีความข้อกล่าวหาต่างๆ ล่าสุดเนี่ย
อืม
มันสะท้อนภาพความซับซ้อนของศรัทธาในยุคนี้จริง ๆ นะครับ ยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็วมาก
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เห็นว่าศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ลอยๆ เนาะ มันผูกอยู่กับการตีความ การปฏิบัติ แล้วก็พฤติกรรมของบุคคลที่เรานับถือด้วย
ครับ พอมีอะไรที่ไม่ตรงกับที่เราคิด ที่เราคาดหวัง หรือข้อมูลใหม่ ๆ เข้ามา
ใช่ค่ะ มันก็เกิดคำถาม เกิดความสั่นคลอนได้ง่ายมากในยุคนี้ ก็เป็นโจทย์เหมือนกันนะคะ ว่าเราจะสร้างสมดุลยังไง ระหว่างศรัทธากับการใช้ปัญญา การพิจารณาข้อมูลอย่างรอบด้าน
นั่นสินะครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากเลย แล้วก็อาจจะขอฝากไว้ให้ได้ลองคิดกันต่อ ว่าเออ ท่ามกลางข้อมูลข่าวสาร ข้อถกเถียงความขัดแย้งต่างๆ เกี่ยวกับศาสนา เกี่ยวกับบุคคลในศาสนาที่มันเยอะมากในยุคนี้
ค่ะ
เราจะมีวิธีสร้างสมดุลระหว่างศรัทธาที่เราอาจจะมีอยู่ กับการใช้สติปัญญา การพิจารณาเรื่องราวต่างๆ อย่างรอบด้านเป็นกลางๆเนี่ยได้ยังไงบ้าง
แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับความท้าทายในการรักษาแก่นคำสอนเดิม ท่ามกลางการตีความที่มันหลากหลายมากๆ แล้วก็บริบทสังคม วัฒนธรรม เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน
ครับ
มันอาจจะไม่มีคำตอบสำเร็จรูปนะคะ แต่เป็นเรื่องที่เราคงต้องพิจารณาเรียนรู้กันต่อไป
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวที่เอ่อค่อนข้างซับซ้อนนี้ หวังว่าข้อมูลและมุมมองที่เราคุยกันจะเป็นประโยชน์ ช่วยให้เห็นภาพรวมของปรากฏการณ์พุทธวจนะ และก็เรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องได้ชัดเจนขึ้นนะครับ
ค่ะ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจในธรรมะอย่างมีวิจารณญาณกันต่อไปค่ะ